ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
สวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้ทัสไทยบ้านพาท่านผู้ชมมาครับ มาสวนหมักแตงโมคุณตาเสถียรนะครับอยู่บ้านแวงตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสวนบักแตงครับเพิ่นกำลังปลูกครับปลูกใหม่ๆอยู่ครับเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์คุณพ่อเสถียรนะครับผมตามผมมาเลยครับผม สวัสดีครับคุณพ่อเสถียรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่เฮ็ดยังครับปลูกยังครับนี่ครับ
นี่ปลูกแตงโมครับ
ปลูกแตงโม โอ้ ปลูกหลายบ่ครับนี่ครับ
ปลูก ก็บ่หลายปานใดดอกครับประมาณไร่หนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
เออ
โอ้ฟังนี่
เฮ็ดเป็นแตงน้ำหยดครับ
โอ้ให้เป็นระบบน้ำหยดบักแตง
แตงระบบ
ส่วนมากเขาสิปล่อยแบบปล่อยน้ำลงไปเลยแปลงเลยเด้เนาะ
ปล่อยน้ำลงไปในแปลง
โอ้ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวใส่เบิ้ง นี่นะฮะ คือ เป็นไรเลย นี่คือเฮาพึ่งลงใหม่ๆเห็นบ่ครับนี่
ครับลงใหม่ๆเลยประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละ
คือเฮาต้องไถเตรียมดินก่อนแม่นบ่
ให้เตรียมดิน
บักแตง ได้มีหยังห้องพื้นคือผักบ่ครับ
ก็มีปุ๋ยมีฝุ่นขี้หมู
ฝุ่นขี้หมูปุ๋ยเฮาใส่ปุ๋ยหยังห้องพื้น
ปุ๋ยเลี้ยใบ
ปุ๋ยเรือใบ โอ้ คือใส่ตามร่องกลางเลย
ไปตามร่องกลางแล้วก็เดิน
กบแล้วก็ยกร่องแม่นบ่
เดิน ยกร่องขึ้นแล้วก็ วางสายน้ำหยด แล้วก็ คลุมผ้า
วางสายก่อน
วางสายแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นใส่ปุ๋ยรองพื้น
จังคุ้มผาที่หลัง ใส่ปุ๋ยรองพื้น
ครบแล้วแล้วก็ยังคลุมผ้า
อ๋อคุ้มผานี่คือขั้นตอน หลังๆแล้ว
ขั้นตอนหลังๆขั้นตอนก่อนสิปลูกแล้วครับ
ปลูกนี่เฮาเอาเมล็ดปลูกหรือว่าเฮาเพาะ
อันนี้เพาะเบี้ยกล้ามานี่ครับ
กะ เพาะเบี้ยกาใส่เวลาเพาะจักมื้อครับเบี้ยกาบักแตง
ใช้เวลาก็อยู่ประมาณ9 มื้อ 10 มื้อครับ
9 มื้อถึง10 มื้อเราก็เอามาลงปลูก
เอามาลงปลูก
อันบัดที่นี่เอามาลงปลูกเราที่มันเป็นรูนี่นะครับมันมานำเขาหรือว่าเฮาเฮ็ดเองนี่เป็น
มันมานำเขาครับ
มานำเขา อ๋อเขาก็จะเป็นระยะห่างระยะห่าง
คือผ้ามันนี่เขาเสียมาจังซี่เลยนี่
นี่คือบักแตงครับ อ๋อ
ผ้าหมู่นี้อยู่สุวรรณเฮามีขายบ่บุ
หายากกันบ่ครับ
บ่เคยได้ซื้อเพราะว่ามีแต่ลูก สั่งมาให้ตั้งแต่ทางพุ่นล่ะ
พื้นจักบาทครับนี่
มันเป็นม้วนม้วนแล้ว
ผ้า
พัน
หมื่นละพัน
ยาวก็สิประมาณ ม้วนหนึ่งก็สิประมาณ400 เมตรเขาว่า
400 เมตรแปลงเฮานี่100 เมตรได้บ่นี่ ไปนี่
อาจจะได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้100 เมตรเนาะ อ๋อ บักแตงปลูกเฮาใส่ปุ๋ยจังไดครับใส่ปุ๋ยหยังเวลาปลูกแล้วนี่
ก็ใส่ปุ๋ย ไอ้ ตาเรียใบ
ปุ๋ยตายเรือใบ อาทิตย์ละเท่าไหร่ครับ
อาทิตย์ละเทียใส่มันน้ำมันกับหมูบักทั่วหมูข้าวโพดเลย
คือปล่อยมาพร้อมกันกับพวกผัก
ปล่อยมาพร้อมกันเทียเดียว
อยู่ข้างๆปล่อยมาพร้อมกันเลย
ปล่อยมาพร้อมกันหมด
เนี่ยเป็นระบบน้ำเนาะครับเนาะ
คือใส่เทียเดียวให้มัน ลงในโลกกันหมดเลย
นี่คือจะเป็นระบบน้ำปล่อยเข้ามาเห็นบ่
ครับ
นี่ครับต่อระบบน้ำครับสายเคลื่อนสายยังครับสายดำนี่
สาย PE
สาย PE ตัวนี้คือเป็นระบบเปิด
สาย PE นี่มันเป็นสายถอนอยู่ทางเทิงนี่ คืองอวะ
งอ เป็นสายตัวนี้แล้วก็ต่อเข้าไปในสวน สองฝั่งเลย
ต่อเข้าไปทางในนี่ก็ทางใต้ก็เป็นสายเทพน้ำหยดไปอีกเทีนึง
อ๋อมีสายอีกน้ำยศอีก
สายน้ำหยดอีกเทีนึง
คือ เป็นปุ๋ยน้ำแม่นบ่ครับผสมปล่อยน้ำแล้วก็ปล่อยใส่น้ำมาเนาะ
เป็นปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปล่อยใส่น้ำมา
เป็นปุ๋ยเม็ดแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็เทใส่ในถังแล้วก็ดูดเข้ามานะครับเนาะ
ละลายน้ำ นั่นก็ถือว่ามันได้ผลอยู่ดอกมันงามเสมอกันไปหมดอยู่ แต่ละคลองนี่
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ประหยัดเวลาเขาบ่ต้องมาหยอดปุ๋ยหยอดหยังที่หลังอีกให้มัน
ไม่ต้องมาหยอดปุ๋ยอีกเลย คือมันก็ต้องลงทุนแน่เนาะ
ครับ
ซื้อท่อต่อระบบน้ำนะครับเนาะ
แล้วก็ลงทุนซื้อทอซื้อ
ซื้อผ้ายาง
ผ้ายาง
เมล็ดพันธุ์เฮาก็ซื้อมาแม่นบ่
เมล็ดพันธุ์ก็ซื้อ
ขายซื้อเมล็ดมาซื้อเป็นถุงไงบ่ครับหรือจังได
เป็นถุง
แพงบ่ครับถุงจักบาท
ถุงละ300กว่าบ่ลูกสั่งมาให้จากอยุธยาเพิ่น
โอ้สั่งมาอยู่เลย300กว่าบาทบักแตงบักแตงพันธุ์หยังครับนี่
พันธุ์ อหย่างเนาะจำบ่ได้
บ่มันเป็นเนื้อแดงบ่หรือ
เนื้อแดง
แต่บักแตงโม่บ้านเฮาเนาะหน่วยใหญ่แม่นบ่ครับ
แตงโมหน่วยเขาว่าหน่วยหนึ่งประมาณ4 ถึง 6 โล
4 ถึง 6 โล
ถ้าปลูกได้ตามมาตรฐานเขา
ครับ โอ
แต่ว่าเขาก็ลองเบิ่ง
้ นี่ครับไปนี่ก็เมียนเบิดเลย คือหญ้ามันสิขึ้นแต่ข้างๆเนาะอยู่ในแปลงมันก็สิบ่ขึ้นครับตาเนาะ
อยู่บริเวณไอ้ต้นของ นี่มันบ่ขึ้นบ่ได้เพราะมันค่า ผาอยู่
ครับครับ นี่นะ
ผาหมู่นี้ก็เป็นผาเก่า
อันนี้เป็นผาเก่า
ที่รื้อมาจากสวนเก่า
อ๋อมาใส่ประโยชน์ได้อีก มันใส่ได้จักปีครับผานี่ใส่ได้โดนบ่
ผานี่มันก็แล้วแต่เฮารักษาคือคัน เฮาเก็บผลผลิตแล้วเฮาฟ้าวเก็บเอานี่ก็สิใส่ได้อยู่สองเที่ยถึงสามเที่ย ถ้าเฮาบ่เก็บเอา ปล่อยไปโดนๆมันก็ถูกแดดถูกหยังมันก็กรอบมันก็ขาดก็ผุไป มันก็ใส่บ่ได้
ก็ถือว่าใส่ได้ 2-3 รอบอยู่เนาะ
ถ้าเฮามีความ
ผา
ขยันเก็บไว้ตั้งที่แรกมันก็สิใส่ได้สองสามเที่ยอยู่
อืม บัดที่นี่ อันนี้ก็ เฮาเก็บส่งใส่ครับตลาดของเฮาเนี่ยเก็บขายใส่
ตลาด ก็ส่งตามบ้านนี่แหละครับ
ส่งตามหมู่บ้านบ้านแวงเฮาก่อน
เออ แม่เขาก่อน
แล้วจังขายตามรอบๆหมู่บ้านนี่บ่ครับ
แม่ค้า
มีแม่ค้ามารับซื้อบ่อยู่สวนเฮา
มีอยู่ครับ
อ๋อจากไสครับแม่ค้าทางไหน
แม่ค้าจากสุพรรณจากบ้านเมาบ้าน
โอ้จากบ้านเมาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
เอ อจาก ชาวบ้านเฮานำ
อ๋อมาซื้อเนาะบักแตงเขาขายจังไดกิโลจักบาท
เจ้า
พ่อขายกิโลบาท
บ่ทันได้ฮู้ราคาอยู่ช่วงนี้เขาว่ามันราคามันบ่แพงปานใดดอก
คือตอนนี้เฮาเพิ่งปลูกกันบ่นี่
เพิ่งปลูก
อ๋อเพิ่ง
บ่ทันได้
แต่
บ่ทันมีหน่วยบ่ทันมีผลผลิตแหม
ต้องสืบราคาก่อน
ก็เลย เออ
เบิ่งก่อนเนาะ
ปีจังหนึ่งมันก็ได้ราคาปีจังหนึ่งมันก็บ่ได้ราคาเพราะว่า ช่วงไหนมันหลายมันก็ถูกลงเป็นของธรรมชาติ
อื
สินค้าเกษตร
ม ครับ โอ้ ระบบน้ำนี่ก็เฮ็ดเทิงใส่ผักนำใส่อันนี้นำ
เออ
ใส่บัก
ปล่อยมาเทื่อเดียวก็ใส่นำกันเลย
ใส่นำกันเลย
เออ
อ๋ออยู่พื้นอยู่หน้าเฮาเลยเนาะ
เอออยู่หน้าเฮา
หลังจากเกี่ยวข้าวอิหยังแล้วๆหน้าแล้งเฮาก็มาปลูกผัก
เออ
ใส่พื้นที่มันเกิดประโยชน์นะครับเนาะ
เฮ็ดไปพอมีรายได้มื้อละเล็กละน้อยไป
อืม นี่นะฮะ
พอได้ใช้
พอได้ใส่ คุณพ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ เบอร์โทรหาพื้นที่สนใจอยากมาเบิ่งสวนหรือมาซื้อบักแตงโม
เบอร์โทร เบอร์โทรมีอยู่
ใส่เบอร์ใดเนาะครับเนาะ
ใส่เบอร์
จำได้บ่
083
083
238
238
9335
5
9335
9335
เออ
อันนี้ก็โทรมาสอบถามคุณพ่อเสถียรเนาะ
เออ เออ
คันอยากสั่งซื้อบักแตงโมหรือซื้อผักบักทั่วบักแตงล้านข้าวโพดก็มี
ครับ
นะครับมีบักแตงโมเดี๋ยวก็ใส่เวลามาดูนะครับเนาะ นี่เพิ่นก็สิ เก็บผลผลิตแล้วเดี๋ยว ก็ ผู้ใดอยากซื้ออย่างหยังก็
ช่วงนี้กำลังตัดยอดมันให้มันแตกออกไหม
โทรมาซื้อได้ ตัดยอดให้มันแตก
ตัดยอดลองเงาเนี่ยมันก็จะได้เป็นสองสามเชี่ยไปสิ
ให้มันแตก
ให้มันแตกแต่เราบ่ตัด มันก็สิยาวไปเทียเดียว
อืม
เวลามันแตกออกมันก็สิเป็นหน่วยบ่พร้อมกัน
ครับตัดยอดเฮาจักมือเฮาจังตัดยอดแต่
เราต้องเบิ่งใบมันว่ามันได้สี่ห้าใบสามใบสี่ใบ
สามใบสี่ใบจังตัด
เออคันตัดตะน้อยมันก็สิบ่ได้มันบ่มีข้อแตกกันบ่ล่ะ
ครับ
คันตัด ช่วงสามใบนี่ก็คือมันได้สามข้อเนาะ
ครับ
สี่ใบก็ได้สี่ข้อ
อืม
แล้วบาดที่นี่คันตัดมันก็สิแตกออกนำข้อใบมันนั่นล่ะ
อืม
ตัดยอดแล้ว
คือเป็นวิธีตัดเพื่อขยาย
เออเฮ็ดให้มันขยาย
กิ่งก้านสาขาออก
กิ่งก้านออกไปอีก
ให้มัน แพร่ให้มันหน่วยมันออกทุกกิ่ง
เออถ้าเราบ่ตัดก็ได้คือกันแต่ว่ามันก็ สิผลผลิตมันสิบ่ค่อย
มันสิน้อย
มันสิน้อยลงหรอกครับบ่ค่อยออกพร้อมกันปานใด
ครับ อ๋อ นี่นะครับเนาะ
นี่เอาข้าวโพดมาแซมซื่อๆแซะแซมเล่นซื่อๆเพื่อบ่ให้มันเสียปุ๋ยเสีย
นี่ครับเป็นแซมข้าวโพดพร้อม แต่ว่ามันก็จะขึ้นไป
ข้าวโพดก็ขึ้นทั้งแตงโมสิไปข้างล่าง
คือเป็นสองเด้งเลยมันนะพ่อ
เฮ็ดไปบ่ให้มันเสียประโยชน์
คือเขาเว้นช่องมันมานี่ปลูกอันนึงข้าวโพด
ปลูกแตงโมนี่มัน ก็ปลูกที่บ่ได้ก็ปลูกเว้นช่อง
นี่
คือผ่าเขากำหนดมาแล้ว
ครับนี่คือข้าวโพดช่องหนึงบักแตงช่องหนึง คือใส่ ให้เป็นประโยชน์นะครับเนาะอันนึงขึ้นเทิงข้างบนอันนึงเป็นไม้เลื่อยข้างล่าง
ครับ
เนี่ยนี่ โอ้ นี่ได้ความรู้หลายเลยครับเนาะปลูกแตงโมของคุณพ่อเสถียร นะครับ ครับก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อเสถียรนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับที่มาให้ความรู้นะครับผม
อันอยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้ครับ
ครับมาเบิ่งอยู่สวน ผักคุณพ่อเสถียรใดบ้านแวงเนาะตำบลสะคู่
สวนยายต่อย
สวนใหญ่ต่อยบ้านแวงเพิ่นรู้จักเลยนะครับเนาะ ครับผม ครับผมคันมักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ช่องทัดไทยบ้านนำเนด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับทัดไทยบ้านที่พาไปทำคลิปอีกอย่างก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ